มาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนลนะฮะ ตอนนี้นะฮะ ตี 3นะฮะ ลมมานะครับ ผมนึกถึงน้องผมว่า <laughs> แม่เขาปล่อยน้องนะฮะ ทั้งคืนเขาบอก ผมก็เลยตึงหงิดตึงหงิดนะฮะแม่นะฮะ ใบไผ่นะครับ เขียวนะฮะ ลมแรงขนาดไหนพัดใบไผ่สีเขียวมานะครับ ผมโทรหาแม่เขาแล้วแม่เขาไม่ตื่นนะครับ ผมนึกถึงขนุนเลยนะฮะ น้องกลัวนะฮะลมแรง ขนาดเราโดนเชี่ยวของพายุนะฮะ ไม่คิดว่าจะมาถึงนะครับ ผมบอกไว้เลยไม่คิดว่า จะมาถึงเร็วขนาดนี้นะฮะ ผมต้องไปดูเช็คข้างหลังแล้วว่ามีอะไรบ้าง คุณน้องปลิวนะฮะ อันนี้แน่นไหม แน่นนะฮะ นี่อีกรอบสองรอบนะครับ ถ้าจะหลุดนะฮะ มันหลุดออกมาเลยนะครับ บาทเนี่ยนะฮะลมแรงมากนะครับ เถียงลุงศรีนอนไม่ได้เลยผมตื่นนะครับ พายุเข้านะฮะเหมือนตัวเองลอยขึ้นบนฟ้านะฮะ ผมก็เลยนึกถึงนะ <laughs> พี่นาปล่อยสุนัขนะฮะ แต่ข้างบนไม่มีอะไรนะฮะแต่ผมไม่เอาเด็กขึ้นบ้านนะฮะ เพราะว่ามันขึ้นสูงนะฮะลมขึ้นสูงมากนะครับ เมื่อเด็กน้อยคิดฮอดได้บ้านเนี่ยเราคิดฮอดได้เอ้ยแม่ลมมาน้องจะรู้ไหมล่ะถ้าออกไปเนี่ยอ้วนเนี่ยอ้วนรู้บ่ลมมาน่ะน่ะอันนั้นนี่โอ้ยเดี๋ยวไอ้มาโอ้ยหนุนกลัวบ่หนุนนะฮะตอนนี้ก็ตีเท่าไหร่เลยตี 3 ตี 3:30นะฮะ ตอนนี้ผมเปิดไฟไว้ทั้งหมดเลย นะครับ นี่เขาไม่รู้นะว่าลมแรงขนาดนี้นะผมนอนไม่ได้นะเถียงลุงศรี นะครับ ผมก็เลยคิดถึงเด็กนะฮะผม เอาลงหมดแล้วนะฮะ แต่ผมไม่ให้เด็กขึ้นบ้านนะฮะเพราะว่า เตรียมที่นอนให้น้องแล้วนะฮะ ไม่ได้นะฮะ ผมก็จะปิดไฟตรงนี้นะฮะเซฟ ผมจะเปิดไฟตรงนี้ไว้ให้น้องนะฮะ ไม่ได้นะครับ ลมแรงมาก อันตรายนะครับ ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะ ช่องบ่าวซ่อน ชาแนลนะฮะ ลมแรงมากทุกท่าน ผมยังนอนไม่ได้เลยเถียงลุงซีนะครับ ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะฝากกดติดตามด้วยนะครับ ว้าวว้าวอ้วนนะเบิ้ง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  เบิ้งเบิ้ง บ่ได้บ่ได้เอ้า มันจะคว้าเหมือนเขาเฮือน เอ้า เบิ้งครับอยากออกไปเที่ยวนะครับ ลมแรงไหม <laughs> น้องเล่นกันยังไม่รู้เรื่องเลยว่าอะไรเป็นไรนะฮะ ดูนะครับ มับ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 จะถึงมันมาถึงเราแล้วนะฮะ โอ้ไม่ได้นะฮะผมต้องเอาเด็กเข้าบ้านนะฮะฝนตกแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะช่องบ่าวซ่อน ชาแนลนะเจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะสวัสดีครับ